เจ้าซาร่าซึ่งเป็นหมาที่มีลักษณะหวงจานข้าว เวลาที่ใครไปจับจานข้าวมาเนี่ยอาจจะโดนกัดได้ เจ้าของเนี่ยครับเขาก็ไปจับจานข้าวของมันเนี่ยแล้วปรากฏว่ามันก็วิ่งเข้ามาแล้วก็กระโดดกัดเลย ถ้าใครอยากดูนะครับก็ลองหาคลิปเนี่ยน่าจะมีในทางอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ ทีนี้เจ้าของเนี่ยเขามีกันทั้งหมดสามคนเขาก็บอกว่าทั้งสามคนเนี่ยถูกเคยถูกซาร่ากัดทุกคนเลยนะครับเขาก็เลยบอกว่าอยากจะหาคนเลี้ยงใหม่ที่เหมาะสมที่สามารถที่จะเลี้ยงได้ เพราะว่าเขาเนี่ยเลี้ยงกันไม่ไหวแล้วถูกหมากัด ทีนี้เขาก็เลยให้ทางกู้ภัยเนี่ยไปจับมาเพื่อจะรอเจ้าของใหม่นะครับมามารับไปเลี้ยง กู้ภัยเนี่ยก็ไปจับมา ปรากฏว่า มันตายครับตายระหว่างที่อยู่ในความดูแลของทางกู้ภัยทีนี้นะครับ ถามว่าใครเนี่ยจะต้องรับผิดชอบ ก็มีในเรื่องของพรบทารุณกรรมสัตว์ ก็ถามว่ากู้ภัยเนี่ยจะผิดตามพรบนี้ไหม ต้องบอกเลยนะครับว่าตามกฎหมายอาญาเนี่ยถ้าจะเป็นความผิดได้เนี่ยต้องมีเจตนาที่จะไปกลั่นแกล้ง หรือว่าไปทารุณกรรมให้มันได้รับความทุกข์ทรมานนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปจับมันเนี่ยเอาไปเก็บไว้ในกรงเนี่ยแล้วก็อาจจะดูแลไม่ดีเกิดจากความประมาทไม่ได้เกิดจากเจตนาที่จะไปกลั่นแกล้งมัน ตรงนี้นะครับไม่เป็นความผิดตามกฎหมายนะครับ ซึ่งในส่วนเนี่ยก็มีกู้ภัยที่อื่นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่รับงานจับหมาจับแมวแล้วนะครับ เพราะว่าเขากลัวความผิดก็ต้องบอกเลยนะครับ คือถ้าเราเจตนาสุจริตจับไปเพื่อจะไปกักขังไว้รอเจ้าของใหม่มานะครับ ไม่มีเจตนาที่จะไปทารุณกรรมสัตว์มันนะครับ ตรงเนี้ย ไม่มีความผิดนะครับ ไม่มีความผิดตามกฎหมายอาญาไม่ต้องจำคุกนะครับ ยกเว้นว่าถ้าคุณเนี่ยจับมันไว้แล้วไปกลั่นแกล้งมันหรือว่าเจตนาที่จะฆ่าให้มันตาย ตรงนี้อาจจะเป็นความผิดตามกฎหมายอาญาได้ในข้อหาทารุณกรรมสัตว์ แล้วก็อาจจะเป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยนะครับ กู้ภัยที่จะยกเลิกงานเนี่ยทำดีต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเจตนาที่สุจริตนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทารุณกรรมสัตว์หรือว่ากลั่นแกล้งมันเนี่ยไม่เป็นความผิดนะครับ แล้วถามว่าใครต้องรับผิดชอบ ในทางกฎหมายอาญาไม่มีข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายต้องบอกนะครับว่าหมาเนี่ยถือว่าเป็นเป็นทรัพย์สินนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จับไปแล้วไปทำทรัพย์สินมันเสียหายเนี่ยไม่มีความผิดไม่มีโทษจำคุกนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เจตนานะ ทีนี้ก็เหลือแต่ทางแพ่งนะครับ ทางแพ่งคืออะไรก็คือการชดใช้ค่าเสียหาย ถ้าเกิดว่าเจ้าของหมาเนี่ยจะฟ้องนะครับ ผมว่าทางอาญาไม่น่าจะมีความผิด แต่ว่าถ้าฟ้องประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายเนี่ยก็อาจจะต้องชดใช้ค่าเสียหายนะครับ ก็อาจจะเป็นการชดใช้ซื้อหมามาให้ใหม่หรือว่าชดใช้เป็นเงินนะครับ ก็เป็นในทางแพ่งมากกว่า คงไม่ได้มีความผิดในทางกฎหมายอาญาซึ่งมีโทษจำคุกนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ศาลตัดสินนะฮะว่าจะผิดไหมข้อหาทำให้เสียทรัพย์ ทารุณกรรมสัตว์ หรือว่าจะผิดเพียงแพ่งก็คือชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับ แต่ความเห็นของผมนะผมมองว่าไม่ไม่ผิดอาญา แล้วก็ไม่น่าจะต้องติดคุกนะครับ แต่อาจจะต้องชดใช้ค่าเสียหายได้ เพราะว่าอาจการกระทำเนี่ยอาจจะเกิดจากความประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย ก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายนะครับ